รีวิวงานติดตั้งประตูปีกผีเสื้อหรือ Flap Barrier Gate พร้อมเครื่องสแกนนิ้วจากแบรนด์ Dgate จะเป็นอย่างไรมาดูกันเลย งานติดตั้งนี้เราติดตั้งประตูปีกผีเสื้อรุ่น TSW B1 CXO 1 ทางเข้า 1 คู่ ขนาดความยาว 60 เซนติเมตร กว้าง 30 เซนติเมตร สูง 98 เซนติเมตร และรุ่น TSW B1 CXT 2 ทางเข้า 1 ตัว ขนาดความยาว 80 เซนติเมตร กว้าง 30 เซนติเมตร สูง 98 เซนติเมตร มีจอ LED แสดงสถานะทางเข้าออก อีกทั้งตัวประตูยังมีเซ็นเซอร์กันหนีบ ซึ่งจะช่วยป้องกันโดนบานประตูหนีบขณะเดินเข้าออก มีการติดตั้งเครื่องสแกนนิ้วและเครื่องทาบบัตรเพิ่มเติม เพื่อป้องกันคนภายนอกเข้ามาภายในโดยไม่ได้รับอนุญาต และสามารถบันทึกการเข้าของพนักงานได้ พื้นที่ว่างด้านข้างจะทำการติดตั้งรั้วกั้นสแตนเลสปิดไว้ เพื่อให้พนักงานเข้าออกผ่านประตูปีกผีเสื้อเท่านั้น หลังการติดตั้งทางช่างจะทำการ test ระบบ และสอนวิธีใช้งาน การแก้ปัญหาเบื้องต้นให้กับพนักงาน หากท่านใดสนใจเรามีรับประกันพร้อมช่าง service ให้ทันที สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย